ผลนก rework มาแล้ว ผลอินทรีนั่นเองจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดก็ขอให้โดน และถ้าหากใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมไปดูที่MongU Game Center กันด้วยนะ ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าผลนกเนี่ยกำลังจะได้ rework ใน patch หน้า ซึ่งผลนกในเกมตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่เหยี่ยวกากๆแถมตอนแปลงร่างก็ไม่เห็นจะสวยเท่าไหร่ แต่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 ว่าข่าวดีจากเว็บกระดานข่าวมาแล้ว นี่เลยนี่เลย A powerful new species of eagles has been spotted soaring through the sky.
Nice.
อ่านโชว์ไปงั้นแหละ ประเด็นสำคัญก็คือ eagles ใช่แล้วล่ะ หมดยุคของเหยี่ยวตอนนี้ผลนกจะอัปเกรดเป็นนกอินทรีแล้วจ้า จากบทความนี้เนี่ยเขาก็เขียนว่าจะเป็นนกอินทรีสายพันธุ์ใหม่ที่เร็วกว่าเดิมดุร้ายกว่าเดิมแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมด้วย แล้วก็เท่าที่ดูจากขนนกสองสีในรูปนี้แล้วก็อ่านข้อความคร่าวๆเนี่ยเหมือนว่าผลนกอินทรีใหม่จะมี skin ให้เปลี่ยนเหมือนกับผลมังกรด้วยนะตื่นเต้นจังรอไม่ไหวแล้ว แล้วเพื่อนๆมีผลนกกันหรือยังก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ